สวัสดีค่ะมาพบกับน้องแป้งอีกแล้วเช่นกันนะคะ ที่ฟอร์ดสาขากัลปพฤกษ์ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ก็การบรรยากาศส่งมอบกันเลยนะคะ คุณลูกค้าลูกค้ากำลังส่งมอบอยู่นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะก็จะเป็นเจ้าน้องรุ่น DBL Sport นะคะ4x2 นะคะ ราคาเจ้าตัวน้องอยู่ที่ 999,000 บาท แต่น้องแป้งจัดโปรโมชั่นเต็มพร้อมจัดแต่งขนาดนี้นะคะ พร้อมกับชุด Victor เหลือเพียงราคา 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นี่เลยนะคะ ด้านบนฝากระโปรงก็จะมีคำว่า Ranger น้องแป้งแถมตัวอะคริลิกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะกระจังหน้าของเขาเอกลักษณ์นะคะ FORD นะคะ ก็คือจะเป็นไฟสีขาว 3 ดวงด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันชนนะคะ กันชนรากนะคะ น้องแป้งลูกค้า request มาเป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะไม่มีกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวมาดูด้านข้างล้อแม็กกันนะคะ ล้อแม็กของเขานะคะ ก็จะเป็นออฟเซ็ตลึกนะคะ ขอบ 20-18 นะคะ แล้วก็ตัวแม็กยางนะคะ จะเป็นขนาด 265/5 50 R20 นะคะ คุณลูกค้าเป็นไงนะคะ รอรับคมกับคิ้วล้อของตัว Victor กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างก็นี่เลย มีราวหลังคาด้วยน้องแป้งก็แถมให้กับคุณลูกค้าอีกแล้วนะคะ พร้อมกับเบ้ามือนะคะ สีดำเงานะคะ นี่เอกลักษณ์ของเขานะคะ ลูกค้า request มาอยากได้เป็น roll bar รุ่น Outlander นะคะ มีไฟบาร์ตัวกลางด้วยนะคะ ขอบอกว่าตัวนี้จะ เหมือนมองเผินๆแล้วจะเหมือนตัว Hummer นะคะ roll bar ของ Hummer เลยนะคะ ดูท้ายของเราก็สุดหล่อนะคะ มีตัวครอบนะคะคำว่า FORD นะคะ เอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาเป็นสีดำเงาแบบนี้ ยังไม่ นะคะมีคำว่า Ranger เป็นอะคริลิกอีกแล้วนะคะ เป็นสีดำเงาทำให้หล่อดุสวยมากเลย มาต่อด้านข้างนะคะ รอบคันนะคะ ข้อไฟท้ายน้องแป้งก็ยังแถมให้กับลูกค้านะคะ เป็นไงบ้างคะคุณลูกค้า แต่งคันนี้สุดยอดกันไปเลย เดี๋ยวลูกค้า จะออกรถกลับบ้านแล้วนะคะ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วนะคะ เป็นไงสวยไหมคะ เดี๋ยวน้องแป้งจะรีบส่งมอบคุณลูกค้าจะกลับบ้านแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อโทรหาน้องแป้งได้ที่เบอร์ 094 969 246 ย้ำอีกทีนะคะ 094 969 246 เดี๋ยวลูกค้าขับรถออกแล้วค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เชิญค่ะ
Đây là Tân Bình hẻm số 18 Bùi Thị Xuân, là khu nuôi đi dính quán nhậu và đủ loại thành phần. Khu này theo đạo Thiên Chúa nên dân không có thờ đại ca, nên nếu mày gây chuyện trong đây tao thách mày mò được đường ra. Bước ra ngoài hẻm thì biết nhìn trước nhìn sau, vì đây là khu ăn nhậu nên thường có vật lạ bay vô đầu. Già trẻ lớn bé khu này vai vế.